ไหน มาเล่าให้ฟังหน่อยดิว่าเมื่อคืนไปไหนมา ไหนเล่าให้ฟังหน่อย เมื่อคืนไปไหนมา เนี่ยกลับมาเช้าเลย หันมาหันมาทางนี้ เดี๋ยววันนี้ขังลืมเลย เข้าบ้านตะวันแน่วันนี้ ไป ไปเข้ากรงเลยดีไหมจะได้ไม่ต้องวิ่งตามหา ไปเปล่า เข้ากรงเลย บอส บอสครับ พาแบ็คโฮเข้ากรงหน่อยลูก ไป นี่ นี่เพิ่งห้าโมงนะ เข้าเลย กูจะทำมึน เห็นไหม มาถึงก็หิวเลย วันนี้นอนเร็วนะ จะได้ไม่ต้องไปตามไล่จับอีก หายไปทั้งคืน ไม่ต้องลง เป็นไง โดนทำโทษ นอนทั้งวันเลย มาเดี๋ยวเติมทรายให้ใหม่เปลี่ยนทรายก่อนนะเติมให้ใหม่ให้เยอะกว่านี้ เนี่ย เดี๋ยวนะรอแป๊บเติมทรายใหม่ ห้ามห้าม ห้ามเลย อ่ะทรายมาเติมให้ โอ้โหย จะเป็นอารมณ์เสียนะ ไม่ต้องเลยไม่ให้ออก นอนไปเลยไม่ต้องให้ไม่ให้ออกแล้ว นี่ ยังสว่างอยู่เลย ไม่ให้ออกแล้ว อยากดื้อนะ